คลิปนี้แม่ ทำความสะอาด คอกหมูขาวครับ หมูขาวของเอี่ยครับเรา อยากติดธุระขาย อาหารครับ เมื่อคืนฝนตกแห้งครับเมื่อคืน ทำความสะอาด หมูหน่อยครับ ได้ลูก ได้ลูกสิบสามตัวตายไปสี่ตัวครับ ตายสี่ตัว นี่ได้จักอาทิตย์หรือเปล่าครับนี่ไม่ได้นับ ได้หลายอาทิตย์เลยครับ ประมาณสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับนี่ กำลังกินนมครับ เลี้ยงประมาณ สี่เดือนก็ได้ขายเลยครับ ขุนครับช่วงนี้ อยากเปลืองหัวอาหารแน่ครับ ราคาก็ บ่ขึ้นบ่ลงครับอยู่ส่ำเก่าอยู่ครับ หมูน้อยมันขี้ดื้อครับหมูน้อย